ภูผาชาแนลและก็ชบาพารวยนะคะ สวัสดีทุกๆคนเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะอาจเจอกันในคลิปนี้เนาะฉบามีแนวทางมาฝากมาตอนคือเก่าคือเดิมนั่นแหละ นะคะ เป็นแนวทางตัวเลขนะคะของปู่ดำนะคะ ซึ่งแนวทางของปูนะคะ แตกล่างแล้วก็เลขติดล่างเข้าดีมากนะคะเนาะ ทุกคนก็ได้เห็นสถิติที่ฉบาลงให้ได้รับเบิงรับชมกันแล้วนะคะ ติดตามกันต่อเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจกับทางช่องเฮา นะคะอ่าทั้งภูผาชาแนลชบาพารวย หรือว่าติดตามได้ใน Facebook เนาะชบาพารวยแฟนเพจนะคะ สามารถติดตามรับชมเบิงตัวเลขแนวทางใดเด้อค่ะเด้ออ่าวันนี้ นะคะ วันนี้มาดู จะถูกใจไหมนะคะ ก็คือ เอานะคะ เสียงคุณพ่อวิไลมาแล้ว อันฉบากำลังถ่ายทำคลิปอยู่นะคะ คุณพ่อวิไลก็ปูหาเก่าซีมาค่ะ คุณ เพิ่นว่าแวะเฮียนก่อนนะคะ ว่าละเขาวัดนะคะพากันไปเอาเงินโศกเงินหมานมานะคะคุณอยู่หน้าเฮือนนะคะ ตอนนี้ฉบาถ่ายทำคลิปอยู่ เดี๋ยวฉบาถ่ายทำคลิปนี้ละสิออกไปหาปูนะคะ ถ้าปูบ่เขาวัดก่อนแต่ว่ามื้อนี้ ฉบาเอาแนวไปให้ปูเพนอยู่ค่ะ อัน ต้มไก่ไปให้ปูเพนนะคะสันเพนตอน อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกัน อ่ะเขาเป็นตกกลับเนาะเลขวิ่งก็มาหนึ่งกับห้านะคะ เข้าไปที่ห้าเลขติดหกแปดสามมาแปดนะคะ ชุดจับคู่อ่ะแปดห้าห้าแปดเพราะว่าปูบ่ได้ยืนรักนะคะ แต่ว่าก็มาให้เราเห็นเนาะ และการเลขติดนะคะ ตามนี้เด้อคุณพ่อคุณแม่ที่จริงนะมันอ่าสำหรับแนวทางของปูนี่ มันเข้าดีกว่านี้ แต่ว่าจะบ่าเอามาให้เบิ่งแค่นี้ บางคนว่า อ่าติดตามเนาะ อยากเห็นอยากให้เจ้าบ่าเก็บสถิติแบบเก่านะคะเจ้าบ่าก็เก็บให้คือเก่า นะคะ เก็บให้คือเก่านะคะเฮามาเบิ่งนำกัน นะคะอ่ะ เมื่อนี้อันฉบาลงอัน อ่าชุด เอามือนี้นะคะ ได้แต่เหล็กติดมาก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่า ปูว่าขอเวลาอีก ไม่เกินพรุ่งนี้ว่าซั่น มื้อนี้คือวันที่สิบ สิบเจ็ดเนาะแต่ว่าจะบ่าวว่าเอาเอาเลขติดได้เลขติดก่อนก็ลงเลขติดให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนมื้ออื่นอื่นเขาจะเอาชุดจับคู่เด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ นะคะมื้ออื่นเขาจะเอาชุดจับคู่ก็ได้ดอกนะคะบ่เป็นหยังเนาะเฮาลงเลขติดไปให้ทุกคนเบิ่งก่อน ถ้าทุกคนบ่มักที่ว่าเออเพื่อบ่มักที่ว่าปู่จับคู่ให้จังซี่นะ นะคะเฮาก็คือ อ่า จังมาเบิ่งกันนะคะบัดนี้งวดยังบัดนี้คุณพ่อคุณแม่ เอ่อ เมษาพฤษภาวันที่หนึ่งพฤษภา เป็นวันแรงงานมันบ่ นะคะฉบับจื้อได้จื้อถือบ่นี่นะคะ เมษาพฤษภาเนาะออกวันที่สองพฤษภาแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่ถึงแล้วนะคะอ่ะสองพอคอเด้อบัดนี้อันนี้อย่าพากันหยอกกันเอาไปเลยข้างนอกไปไม่ให้คลิปไปอ่าก็สิมีเสียงน้องภูผากับน้องไลออนแน่นะคะเพิ่นพากันเขามาหยอกกันได้เดี๋ยวนี้ <laughs> เวลาอยู่ข้างนอกก็ฮ้อนเนาะว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นพากันเข้ามานะคะเห็นฉบับเปิดแอร์เนาะก็ได้ว่ามันฮ้อนเนาะอยู่ข้างนอกว่าซั่น อ่ะมาเบิ่งนำกันสิได้ตัวใดสิถูกใจคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี บ่นะคะอ่ะมันเข้าไปที่แปดเนาะออกเอ้านะคะเข้าไปที่แปดออกแปดห้าเนาะอ่าแปดห้าโอ้ยนะคะแสดงความยินดีน้ำผู้โศกมาเด้อผู้ประสบบ่มาก็เอาไม่แนวทางมันมีเข้ามีหลุดเนาะคุณพ่อคุณแม่อ่ะสองพอคอสองพอคอหกแปดอืมอ่ารอบนี้ได้คือแปดศูนย์ห้าอ่ะรอบนี้ได้แปดศูนย์ห้าเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่เอาแคปใบสถิติไว้นำก็ได้คุณพ่อคุณแม่แคปใบสถิติไว้นำก็ได้เด้อนะคะเพื่อเอาไปเป็นแนวทางนะคะประกอบการตัดสินใจเนาะอ่าเป็นเลขติดล่างนะคะเป็นเลขติดล่างนะคุณพ่อคุณแม่อ่าแปดศูนย์ห้าเมจิกกินหมดอีกแล้วนะคะแต่ว่าซื้อมาไว้อยู่แต่ว่าจักอยู่ไสบุตัวที่ซื้อนะเดี๋ยวไปหาก่อนอ่ะโอเคอ่ะมื้อนี้ลงวันที่มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะคุณพ่อคุณแม่สิบเจ็ดเมษายนหกแปดอ่ะแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวมื้อหน้านะคะมื้ออื่นนี่แหละ เพราะว่าปู่ว่าบ่น่าสิเกินมื้ออื่นเดี๋ยวปู่สิเฮ็ดให้ว่าซั่นจับคู่นะคะชุดจับคู่ว่าชุดจับคู่กับเขานะคะเดี๋ยวรอติดตามกันเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้ออ่าสำหรับแล้วก็ได้มาแล้วได้ค่ะของอ่ะคุณแม่ลพบุรีเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าของคุณแม่ลพบุรีกับเขาเขาแปดหาตรงๆแล้วก็เลขติดเพิ่นได้ได้มาหาหนึ่งสามนะคะอ่าชนกันชนกันไปที่หาพร้อมเนาะกับของปูดำนะคะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งของคุณแม่ลพบุรีสิมาตัวใดเลขติดเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวฉบาลงให้นะคะอัปเดตไปเทียละสำนักเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอัปเดตกันไปนะคะ อ่าเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ อ่าคลิปนี้แคปหน้าจอได้คุณพ่อคุณแม่ตามกันต่อผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเขาได้เลยเป็นกลุ่มฟรีเด้อค่ะบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย นะคะอัปเดตกันไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะอ่ะ ทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้เนาะเลขล่างต้องมีติดแปดศูนย์หาผู้ใดสิไปหาจับลอตเตอรี่ให้จับติดแปดติดศูนย์ติดหาไว้นะคะเฮาสิได้มาได้เฮกันเนาะคุณพ่อคุณแม่พิจารณาดูแนวทางมันมีเข้ามีหลุดนะคะใช้ดุลพินิจในการรับชมเอาเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาเจอกันกับอ่าแนวทางตัวเลขของ อ่าแม่ เอฟ ซี จากลพบุรีเนาะอัปเดตกันแล้วก็เดี๋ยวรอเบิ่งหลายๆสำนักว่า เพิ่นสิส่งของตัวใดมาให้นะคะเดี๋ยวใช่ว่า ได้อัปเดตแนวทางกัน ไปเรื่อยๆนะคะเนาะเฮาก็รอติดตามกัน อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ